เอาละครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฟตามคำบอกครับหลังจากหายกันไปหลังจากปีใหม่นะ
汚ねえ
นี่ก็เป็นคิริโตะครับ เจอกับรีวายครับ ขอมาโดยคุณคณัชชัยพิเดชโอเค มาดูกันครับว่าคิริโตะที่ โหเดี๋ยวมา คิริโตะที่ เอ่อแพ้มาตลอดนะมาคลิปนี้จะสามารถชนะได้หรือเปล่า
何よ。
แต่ว่านี่คือรีวายครับรีวายซึ่ง <laughs> แพ้โคตรยาก โอ้โห ดึงครับคิริโตะก็ฟันสวนมาได้เอาดีคู่นี้โคตรจะเดือดครับดูว่าฟันท่าฟันคล้ายๆกันเลยนะ ส่วนรีวายโอ้โหหมุนตัวฟันเป็นเบเบดโอ้โห ชนะคิริโตะไปได้ครับด้วยความรวดเร็วครับ
これは持論だ。
แต่ว่า
しつけに一番効くのは痛みだと。
สังเกตดีๆนะคิริโตะเหมือนว่าจะชาร์จเองนะดู เกจมันชาร์จเองครับ ดูแล้วน่าจะมีเกจพลังที่ได้เปรียบ รีวายแอคเกอร์แมนพอสมควรครับนี่ครับ ดูครับแล้วก็โหเหมือนเมื่อกี้สไลด์หลบรีวายมาได้นะรีวายดึงมาโอ้โหหลบรีวายได้อีกแล้วแต่ว่ารีวายก็หมุนมาเหมือนกันรีวายหมุนอีกแล้ว แล้วก็กระดิกดาบมาทีนึงแล้วก็หมุนอือหือ เอาแบบแล้วฟันใส่คิริโตะไปอีกทีแต่คิริโตะก็ฟันสวนมาบ้างเหมือนกันครับอือหือ เอาครับดึงมาโอ้โหโดนดึงใส่รัวๆแต่คิริโตะก็ฟันใส่รีวายแล้วก็เอาท่าอะไรวะเนี่ย โอ้คิริโตะเหมือนจะวาร์ปหนีรีวายมาได้นะอันเป็นคิริโตะเวอร์ชันหนึ่งจุดห้านะคราวที่แล้วเป็นคิริโตะกากไปหน่อยนะ อันนี้ต้องเปลี่ยนเวอร์ชันคิริโตะครับให้มันดูเก่งขึ้นมาบ้างครับดูครับต่อย แล้ว รีวายโจมตีใส่คิริโตะแบบรัวๆแบบไม่ยั้งแล้วก็เตะโอ้โห ตาย
これは持論だ。
คิริโตะตายอีกแล้ว
しつけに一番効くのは痛みだと。
ไม่ชนะใครสักที ก็ คราวหน้าขอ คิริโตะเจอคนอ่อนๆหน่อยนะ ก็เป็นรีวายครับที่เอาชนะคิริโตะไปได้อีกแล้วนะคิริโตะไม่ชนะใครสักที เอาครับแล้วก็คุณเอ่อเก้าเหรอ เค เอ โอ เก้า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ครับขอบอกว่าบิ๊กมัมครับ versus เอ่อไคโดนั่นเอง ทำไมตัวคู่นี้มัน <laughs> ตัวมันพอๆกันแล้วทำไมโมเดลคล้ายๆกันเลยเนี่ยบิ๊กมัมเนี่ยผมไปอ่านมาเหมือนเป็นอะไรนะ ผลปีศาจที่สามารถช่วงอะไรช่วงชิงอายุคนได้อย่างนั้นเหรอแล้วก็มาเป็น สิ่งแล้วก็เอามาให้กับเป็นพลังของตัวเองใช่ไหมแล้วดูกับโมเดลคู่นี้ <laughs> หุยโอ้โห ปล่อยพระอาทิตย์ใส่ได้ด้วย <laughs> นี่มันช่วงชิง พลังไปใส่พระอาทิตย์ได้เลยเนี่ย <laughs> โอ้ my god เอาครับดูดูต่อไคโดนี่เป็นผลผลอะไรไม่รู้ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นผลมังกรหรือผลปลาอะไรผมไปอ่านแล้วมันกำกำกวนๆนะใครมีข้อมูลอะไรก็บอกมาบอกมาได้นะซึ่งผมที่ผมดูอยู่ตอนนี้มันไม่มี ข้อมูลอะไรเลยนะ โอ้ my god ดูครับโอ้ยเดี๋ยวดูเลือดสูสีกันมากครับตอนนี้แล้วบิ๊กมัมต่อยไคโดไปโอ้โหแล้วพระอาทิตย์พ่นไฟใส่ไคโด ทำไมโมเดลมันแข็งมากเลยอะคู่นี้
この野郎。
手こずらせやがって。
โอ้มีทั้งพระ
それで逃げんの
มีทั้งพระอาทิตย์ทั้งเมฆเลยวะ
腰抜け。
เอาครับมาดูกันราวที่สองต่อครับบิ๊กมัมกับไคโด บิ๊กมัมต่อยใส่ไคโดไปอื้อหือต่อยต่อยไปแต่ไคโดก็ฟันมาเหมือนกันโอ้โหคนคนทำโมเดลเหมือนขี้เกียจอะ <laughs> เอาจริงนะ เหมือนไม่รู้จะออก action อะไรอะ แล้วมีพระอาทิตย์พ่นมาใส่ครับสำหรับไคโดโอนี่ไคโดทุบไคโดคือมึงเวลามึงทุบเนี่ยมึงไปแค่แขนเหรอวะ <laughs> ทำไมมึงไปแค่นั้นเนี่ยหรือว่าในอนิเมะมันเป็นอย่างนี้นะผมไม่ได้ดูวันพีซนะ <laughs> ขออภัยด้วยครับสำหรับผิดพลาดข้อมูลอะไรไปนะโอ้โหไคโดร่วงไปแล้วคือตอนตีมันตีแค่แขนหรือไคโดเนี่ย <laughs> หรือยังไง โอ้ my god ก็เป็นบิ๊กมัมครับที่เอาชนะไคโดไปได้ครับสองต่อศูนย์
腰抜け。
โอ้โหครับแล้วก็คอมเมนต์จากคุณอุ้ยเดี๋ยวโหเปิดยังมีมาอย่างเงี้ยเหรอคอมเมนต์จากคุณปราเมศเอ่อโซฮัทโซฮูดอะไรสักอย่างนะอ่านผิดขออภัยนะเอาไปว่าคุณปราเมศนะครับขอว่าเป็น ดิโอเจอกับโจทาโร่ครับซึ่งผมก็เพิ่งเห็นว่าโจทาโร่เนี่ยมีโจทาโร่ K1 ด้วยนะโอ้โหเราต้องมาเจอกับดิโอ K1 เลยแล้วกันครับดูครับว่าใครจะสามารถเอาชนะไปได้ซึ่งโจทาโร่ปิดเลือด ดิโอ K1 ไปแล้วว่ะโอ้โหโจทาโร่ K1 ครับโหดเหมือนกันนะเนี่ยด้วยความรวดเร็วเลยครับดิโอ K1 คือด้วยความโหดโหดขนาดไหนมาเจอโจทาโร่ K1 ก็ด้องเหมือนกันโอ้โหแต่จังหวะนี้ก็ส่วนโจทาโร่ K1 ไปได้ครับสำหรับ ดิโอ K1 เอาเรียกเขาดิโอกับโจทาโร่เฉยๆก็พอแล้วกันเอาละครับแล้วก็สวาลูโดมาครับสำหรับ ดิโอ K1 แล้วก็โอ้ my god ulti ใส่เลยครับสำหรับดิโอโอ้โหโจทาโร่ด้องไปเรียบร้อยครับโอ้โหก็เป็นหนึ่งหนึ่งครับสำหรับโจทาโร่กับดิโอนะเอาละครับมาดูในราวสุดท้ายกันบ้างครับนี่เลือดร้อยห้าสิบแล้วมันจบกันไวมากเลยครับเอาละครับจังหวะนี้โจทาโร่แล้วก็โอรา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 ใส่ดิโอก่อนเลยแล้วก็ warp ไป warp มาครับคู่นี้แล้วก็มีสวาลูโดของดิโอ K1 เหมือนกันครับแล้วก็เอาป้ายบอกทางไปโจมตีใส่อือหือแล้วก็มูดามูดามูดาใส่ดิโจทาโร่โอ้โหแม่งโกงพอๆกันเลยว่ะคู่นี้โอ้โหแล้วเจอโอราโอราโอราไปครับโอ้คู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อครับแล้วก็ชาร์จเต็มครับสำหรับโจทาโร่แต่ว่าดิโอก็เปิด buff มาเหมือนกันสวาลูโดสวนไปครับสำหรับฮะใครโซวาลูโดใส่กันกันแน่มะเนี่ยเอาว่ะใครใครโดนแช่แข็งกันแน่เนี่ยจังหวะนี้ใครโดนหยุดเวลาวะเนี่ยแล้วมูดามูดามูดาแล้วก็ดูดเลือดครับสำหรับดิโอเอาว่ะยังไงความโกงก็ของ ดิโอ K1 ก็ต้องเหนือกว่าอยู่ดีครับ โอ้โหคิดจะมาล้มล้างพี่หรือไอ้หนู โอ้โห ก็เป็น ดิโอ K1 ครับที่เอาชนะโจทาโร่ K1 ไปได้นะ โอ้โห เอาเป็นว่าก็จบไปสำหรับไฟท์ตามคำบอกครับ อือหือก็ขอบคุณสำหรับคุณปาเมธครับที่ขอมาตะกี้นะ ที่ทำให้ได้เห็นว่า เอ้ย มันมีโจทาโร่ K1 เหมือนกันดีว่ะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม สำหรับใครที่ไม่ได้ เอ่ออะไรนะสำหรับใครไม่ได้ที่ขอมาแล้วไม่ได้ผมไม่ได้เอามาทำก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม อีกรอบหนึ่งโอเคไปละ